ใครจับ อย่างทุกเลย ของจริงนะเนี่ยยังไม่ตายนะ มันจะไปแล้วนะ เอามาจากไหนนะ ฮะ ฮะ ไปเอามาจากไหนนะ น่ะ โอ้ย เก่งจังเลยค่ะ คุณวิสกี้ เก่งมากค่ะ เก่งมาก น่ะ น่ะ ดูสินะ ยังไม่ตายนั่นน่ะ เดี๋ยวมันจะไปแล้วนะ เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ เอา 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 ไปจับมันมา มันยังไม่ตายเลยนะเนี่ย นะ นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้ย เล่นของจริงเลยนะ นั่นนะ นะ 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 เอามาจากไหนก็ไม่รู้ เอาสิ อึ๊บ นั่น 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 ไปแล้ว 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 เอาสิ เอาสิ ไปเป็นนักล่านะ ไปล่ามาจากไหนนะ สมพรนั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่แถวนี้แหละ ดูเขาเขี่ย เขี่ย เขี่ยให้มันกระดิกกระดิก ดูเขานะ นะ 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 เล่นนะ นะ นะ เล่นนะ นะ <laughs> เล่นนะ นะ นะ เอามือปกไว้นะ เอามือกดไว้ข้างหนึ่งไม่ให้มันไปไหน อันหนึ่งมันก็หายใจฮึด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 อยู่ ตัวหนู อุ้ย Il joue อ่ะ ฮะ Il joue อ่ะ ก็มาช่วยอ่ะ ฮะ เล่นยังกับแหมของเล่นเลยนะเนี่ย ได้เล่นหนูตัวจริงเลยค่ะ วันนี้น่ะน่ะน่ะสองมือน่ะเอ้ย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 วิสกี้ ดูสิน่ะน่ะนั่นนั่น
Ah, c'est un félin, hein.
นั่นนั่น อ่ะนั่นโอ้ยทีนี้นอนแบบนอนเล่นแบบ นอนเล่นของจริงเลยนะนั่นนะ ดูสิเอามือปัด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  นั่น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  ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นอนเฝ้าแล้วนั่นน่ะ
Perdu.
เนาะอีแล้วป้าวือ เนาะหานั่นน่ะ หาสินะน่ะ เอ้ย นะ หานั่น ไง โอ้ จับเบี่ยงเลยนะ โอ้ย จับเบี่ยงเลยโอ้ยน่าสงสารนะตัวหนูนะแต่เราก็ ไม่อยากให้มันมีแถวนี้ให้วิสกี้จับมันเลยนี่นั่น เล่นของจริงเลยนะ ปึ๊บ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  นั่นนั่นนั่น นั่น โอ้โห จะตายคาที่นั่นก็ยังหายใจแวบแวบแวบอยู่หนู <laughs> อุ้ยเนยนี่นี่ จะลุกขึ้นมาแล้วมันเดี๋ยวมันจะต่อสู้แล้วนะวิสกี้ ระวังมันจะต่อสู้ตัวแล้วนะ เก่งจังเลยลูก น้องวิสกี้เก่งจังเลยค่ะ เอามือแตะแตะไว้อ่ะนั่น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  นั่นนั่นคุณ ดูเข้ามือแปะแปะแปะไว้นะ คงจะสนุกมากสิ อันนั้นก็ยังไม่ตายนะนั่นนะ ยังมีชีวิตอยู่เลยนะนั่นนะ เจ้าหนูนะ น่ะ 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 ดูสิคะ มันยังมีชีวิตอยู่นะ <coughs> โทษทีค่ะ เฮ้ย เฮ้ย นั่น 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 มันจะไปแล้วนั่น มันจะไปแล้วนั่น นั่น วิสกี้ อีตองวา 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 ครับ มีปลาหมอ ยังไม่ตายนะนั่นนะ <coughs> อันหนึ่งก็ทุรนทุรายจะหนี ให้ได้ อันหนึ่งก็ไม่ยอมปล่อย นะ เดี๋ยวเขาจะไล่จับอีก เอามือไปแตะเตาะดูมัน นะ <laughs> เอามือไปเตาะๆดูอีกแล้ว เอามือไปเตาะๆดูอีกแล้ว เห็นไหมคะ นอนเฝ้าเชีย โอ้ย แม่เจ้า <coughs> มันจะไปไหนรอดนะ ไล่ตะครุบอยู่เนี่ย หืม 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 เอามือคุมไว้ อ่ะ ก็เป็นนั้นว่าน้องวิสกี้ วันนี้จับหนูได้ตัวหนึ่งค่ะ เอามาเล่นเลย แบบเล่นสดๆเลย นั่นก็ของเล่นแต่ตัวหนูไม่ตายนะคะเพื่อนๆเห็นไหมยังมีชีวิตอยู่นะนั่นตามอีกแล้ววิสกี้ไม่ปล่อยนะ ก็ฝากเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็นั่น <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพราะว่ามันจะยาวไปตัวหนูมันยังไม่ตายนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตายแล้ว โอ้โห